สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกับวันอาทิตย์ที่ 12 นะคะ 2566 เนาะใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
วันนี้นะพี่ขวัญกับน้องอ้อมเอา Toyota Ventury นะคะ คันนี้บอกเลยคุณจะทำป้ายฟ้าก็ได้ ป้ายเหลืองก็ได้ ได้หมดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราโอเพนมาก ๆ เลยนะ
ปีใหม่ๆด้วยพี่ขวัญคันนี้เนาะ
ปีใหม่มากค่ะค่ะนะคะ
มากด้วย
คันนี้ปี
ใช่แล้ว
2019 นะคะ
19 ไปเลยจ้ะ
ราคา 899,000 ยังแตะต้องได้
ใช่
ยังแตะต้องถึงค่ะ คุณลูกค้ารีบมาเลย
ใช่แล้วค่ะ
คันนี้ Toyota Ventury นะคะ เครื่อง 3,000 ดีเซลนะ confirm นะ ดีเซลนะคะ 899,000 บาทเกียร์ออโต้
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยมากค่ะ อ่ะ น้องอ้อมค่ะ คนที่ซื้อรถนี้ได้เนี่ย ทุกอาชีพเลยเนาะเราไม่ว่ากั่นเนาะ
ใช ต้องบอกว่าทุกอาชีพทุกจังหวัดอยู่ที่ไหนคุณก็ซื้อได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้ก็ลูกค้าวันวันก็จะเป็นโซนภูเก็ตเนาะลูกค้าเขาสนใจเยอะมาก เพราะฉะนั้นน่ะลูกค้าที่อยู่ภูเก็ตหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้ อยากได้ป้ายฟ้าแท้ป้ายเหลืองอะไรเงี้ยจัดให้ได้เนาะ
ใช่
คันนี้ปีบอกได้เลยว่าปีใหม่มาก 2019 นะ 899,000 บาทแค่นั้นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกตินี้ไม่มีนะราคาเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณ 900,000 กว่าเลยนะจ๊ะ วันนี้ขายแค่ 899,000 บาทเนาะ
ค่ะ
อืม
บางคนนะคะบอกว่าภูเก็ตอ่ะ อยากได้รถที่ภูเก็ตนะคะ บอกนิดนึงนะคะ คือรถภาคใต้ก็จะสูงหน่อยนะคะ ราคานะ เพราะว่าส่วนมากเขามารับที่กรุงเทพไปขาย
ใช่แล้ว
แต่ถ้าคุณลูกค้าโอนจองพี่ขวัญกับน้องอ้อมนะคะ
ถูก
เรานำส่งถึงจังหวัดภูเก็ตเลย
ใช่แล้ว
ที่อื่นเก็บ 20,000 ค่ะ ค่าส่งรถเราเก็บเพียง 2,000 บาทค่ะ เติมน้ำมันไปแค่นั้นเอง
ใช่แล้วก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าไป
เท่ากับแทบไม่ได้เก็บอะไรเลย
เอาเป็นว่าลูกค้าไม่ได้เสียหายอะไรเลยเนาะก็คือ่เติมน้ำมันใส่ให้ลูกค้านี่แหละไปส่งให้ลูกค้า
ไม เติมน้ำมันใส่รถลูกค้านี่แหละลงภูเก็ตให้เลยเหลือก็อยู่ในนั้นนั่นแหละค่ะนะคะ 2,000 บาทนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ไม่มีค่าดำเนินไม่มีค่าอะไรอีกนะคะ คุณลูกค้า ที่อื่นเก็บ 20,000 ของเรา 2,000 บาทโคตรคุ้มค่ะโคตรคุ้มค่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาเองเนาะนั่งรอแบบสบายๆชิลๆเดี๋ยวถึงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาโทรหาใกล้ถึงแล้วนะค่ะ
ใช่ ใช่
ลูกค้ารอรับรถได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
บอกได้เลยว่าทีมงานจัดไฟแนนซ์ของเรานี่พร้อมมากเลยค่ะพี่ขวัญอยู่ที่จังหวัดไหนก็แค่ลูกค้าแค่บอกนะคะไฟแนนซ์ของเราเนี่ยมีทุกที่แล้วเขา
พร้อมที่
standby เหมือนกับ
ใช่
แค่โทรเนี่ยเดี๋ยวจัดการเซ็นให้เลยเนาะ
แล้วก็ยังทันนะ ใครอยากได้บัตรน้ำมันนะคะ บอกเลยว่ารีบโอนจองแล้วก็รีบรับรถกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
รับจองค่ะนะคะ อ่ะมาต่อค่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าน้องอ้อมเป็นยังไงบ้างนะคะ
บัตร อ่ะ ได้เลยจ้ะ
คันนี้ปี 2019 นะคะ แต่เป็นตัว
19
G นะคะคันนี้
รุ่น G ค่ะ
อ่ะ เราถึงแล้วเราไปไว้
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูให้ค่ะ <laughs> อยู่นี่ค่ะกุญแจ
หยิบจากโต๊ะนั้นมาวางโต๊ะนี้นะคะ ไม่ถึงรถ
ของพี่ขวัญด้วย
เราพูดอะไรเราไม่เอาไมค์ด้วยเรา
<laughs> ดูภายในกันดีกว่าจ้า มากันเลยนะจ๊ะ กับคันนี้ โอ้โห บอกเลยเนาะว่า ปีใหม่ๆ รถก็ใหม่มากไม่โทรมเลยนะจ๊ะ บอกแบบเทียบเท่ากับเกือบจะป้ายแดงเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องถามถึงป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงไม่มีขายนะคะ
ไม่
ตอนนี้รถทุกรุ่นทุกค่ายทุกแบรนด์มาอยู่ที่เราหมดแล้วนะ เรากว้านซื้อมาไว้ที่เราหมดเลย
ใช่
นะ ลูกค้าเข้ากับมาที่นี่ถามหายี่ห้ออะไรเราก็มีอะ
ใช่ อยากได้ตั้งแต่ตู้เตี้ย ตู้ทึบ คอมพิวเตอร์ Ventury
หน้ายาว
หน้ายาว โอ้โห เอาอะไรอีก ครบ
All New มีครบหมดเลยนะคะ
อันนี้คือเฉพาะคุยรถตู้นะ อย่างอื่นก็มีขายนะ
ใช่ค่ะ
700-800 คันแล้วค่ะตอนนี้
ตอนนี้ 700-800 ขยับไป
ถามได้หมดเลย
800 แล้วนะคะ ตอนนี้นะ
ใช่แล้ว
ท่านใดที่อยากได้รถหรู รถตู้ รถครอบครัวนะคะ รถที่คุณคิดว่าที่อื่นไม่มีอ่ะ
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่เราแล้วนะคะ
ใช่จ้ะ
ตอนนี้อยู่ที่เราแล้วนะคะกิจ
เบาะของเขานี่ไม่ว่าจะใหม่หนูสีพี่ขวัญใหม่มากเลยนะจ๊ะ เบาะของเขาไม่อันนี้เลย
เบาะใหม่ค่ะ ยิงช็อตเวนจูรี่สวยๆค่ะ
ใช่
ไม่มีรอยขาดเลยค่ะ เพดานไม่มีน้ำรอยเขาเรียกว่ารอยน้ำหมากรอยกาแฟ
รอยน้ำหมากโอ้โหกระเด็นขึ้นบนหลังคาเลยไม่มีเนาะ
นะคะ ไม่มีเลย
ดูดิ
นะคะไม่มีรอยเลย
ผ้าม่านอะไรของเขานี่เข้ากับข้างในเลยนะ สีเขาจัดสรรมาแบบว่ากลมกลืนกับสีตัวรถเนาะ
ใช่ค่ะ ข้อดีของใช่ค่ะ ข้อดีของเวนจูรี่คือเปิดประตูสไลด์สองฝั่งเลยนะคะ
อ้าวโอเค
แต่เป็น
อ่ะ ออกฝั่งนี้แล้วกันนะ ไปแล้วนะ <laughs> เนี่ย
นะคะ คือสะดวกสบายอะค่ะสำหรับรับแขกเนาะ
ชอบอ่ะ ดูเลยอ๋อ ใช่ค่ะ
รับแขกหรือว่ารถครอบครัวคุณ
อ่ะ
พ่อคุณแม่คุณตาคุณยายได้หมดเลย
โอ้โห
ขึ้นลงได้ทุกทางนะคะ
ใช่แล้วเนาะ
ไม่ต้องเบียดกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
มันสร้างความอำนวยความสะดวกให้คุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีงบประมาณที่จะซื้อเก็บไว้ซื้อเถอะค่ะ เพราะพี่ขวัญบอกเลยว่ามันหายาก
ค่ะ
คุ้มค่า
ใช่แล้ว
หาไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
รีบจับรีบจองกันไปไว้ในครอบครัวได้เลยนะคะอ่ะถึงจะมีรถเก๋งแล้ว คุณก็มีรถตู้ได้ เพราะรถตู้คุณภาษีถูกมาก น้องอ้อม 1,900 บาทเอง
1,900บาท ใช่แล้วค่ะภาษีถูกมาก
โคตรถูกค่ะ นะคะ คันนี้นะ 899,000 ค่ะ จัดเต็มฟรีดาวค่ะ คุณลูกค้า อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษทักได้เลยนะคะ คันนี้ สวยมาก
เดี๋ยวรับสายแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ เบาะหัวหมอนเบลอยู่ครบหมดนะคะคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถสวยๆนะ ไปใช้งานนะคะ บอกพี่ขวัญกับน้องอ้อมได้เลยนะคะ บุญบอกให้ดู หมอนหัวหมอนสามารถปรับได้3ระดับนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยาก มีอยากนอนพักผ่อนนะคะ ไม่อยากหันหน้าไปด้านนู้น คุณสามารถนอนเอาขาพาดตรงนี้ได้เลยนะคะอเนกประสงค์ได้เลยไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็ Ventury นะคะ ที่อื่นไม่มีของแล้วนะคะ ของพี่ขวัญนี่คัดมาแต่ละคัน คันนี้พี่ขวัญเดี๋ยวจะพาดูอย่าไปไหนค่ะ คันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์เพียง 60,000 กิโลเท่านั้นเอง ของเราลูกค้าก็ยังเยอะอยู่นะคะ ท่านใดที่บอกว่า อยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ลูกค้าก็ยังเข้ามาจับจองรถที่โชว์รูมของเราไม่ขาดสายนะคะ
ค่ะ
เทศกาลวันวาเลนไทน์ของเราก็ยังอยู่ มาด้านหลัง
ยังอยู่เลย ดอกกุหลาบสวยๆอ้โห
ใช่ค่ะ สวยมากจริงๆคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเบาะไม่ว่าจะเป็นพื้น ไม่ว่าจะเป็นคอนโซล ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังไม่มีตำหนิเลยค่ะ ลูกค้าน้องอ้อม
ค่ะ
ใช้งานได้เลย
ใช่ ก็เหมือนเดิมเนาะ
นะคะ
ถ้าอยากใส่ของอะไรก็พับเหมือนเดิมเลย พับขึ้นไปใช่ค่ะ
พับเก็บได้เลยค่ะ แล้วก็
มี
อะไรที่อะไรจะรถ
เขาเรียกว่า
ยางอะไรจะต้องหมุนจากตรงนี้ อันนี้เครื่องมือนะคะอยู่ตรงนี้ให้ครบเลย
เครื่องมือค่ะอยู่ครบเลย
นะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ท่านใดที่อยากได้นะคะ ของเรามีลงสัญญาให้คุณเลย ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีชนหนัก
ไม่มี ไม่มีน้ำท่วมใช่ค่ะ
ไม่มีน้ำท่วมนะคะ คุณโอนจองไม่ต้องกลัวโดนหลอก เพราะเราโอนเข้าที่ไหนคะน้องอ้อม
บริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นค่ะพี่ขวัญ
ไม่มีการโอนเข้าบุคคลนะคะ
ใช่แล้ว
โอนเข้าบริษัทกฤษดาเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะโอน 500,000 เงินก็ยังอยู่ในนี้
อยู่ในบริษัทเลย
คุณจะโอน 199 222 บาทก็ยังอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ความปลอดภัยของเรานะคะ ก็คือคุณต้องโอนเข้า บริษัทกฤษดากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะ
บริษัทเท่านั้น เท่านั้นใช่ค่ะ
มีอะไรสงสัยโทรสอบถาม 08325 ตัวแล้วก็ 03 นะคะ กับแอดมินของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาต่อนะคะ เอาลงหน่อยฉันไม่ถึงอ่ะ
<laughs> วันนี้
คนปิดประตูฉันได้ไปแล้วนะ
<laughs> อ่ะ
ใครที่มีรายได้เท่าไหร่ถึงจะจัด Toyota Ventury เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ตัวนี้ได้นะคะ รายได้ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ถ้าคุณรายได้น้อยนะคะ คุณก็เอาสามีมาร่วมค่ะ
ใช่แล้ว
ถ้าคุณรายได้น้อยอีก คุณก็เอาคุณแม่มาร่วมค่ะ ถ้าคุณรายได้น้อย คุณมีอาชีพเสริมไหม
ค่ะ
คุณทำสวนไหม คุณทำราชการไหม คุณทำขายของออนไลน์ไหม รวมกันได้หมด
รวมได้เขาเรียกว่ารวมรายได้ค่ะคุณลูกค้า แต่ถ้าว่าซื้อคนเดียวแล้วรายได้พอก็คนเดียวไปเลย
จบไปเลยนะคะ
ใช่ ถ้ารายได้ไม่พอก็ร่วมได้เลยจากสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องแท้ๆนะคะ
ใช่ ขอแค่คุณไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ
ใช่แล้ว
ทางเราจัดให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยดันนะคะ คือดันทุกเคสอ่ะ อาชีพอ่อน
อ่า
แอไม่ใช่ลูกค้าอ่อนแอนะ อาชีพอ่อนแอนะคะ อาชีพอ่อนแอคืออะไร บางคนมีเงินเยอะแต่ไม่มีอาชีพชัดเจน
อ๋ออ่าค่ะ
นะคะ อาชีพ ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ขอแค่คุณพูดกับเราตรงๆนะ เราจะหาวิธีให้เนาะ
ใช่แล้ว
มีเคสน้องอ้อมอยู่เคสหนึ่งนะคะ อยู่กาญจนบุรีนะ กาญจนบุรีเนาะทองผาภูมิ
ใช่ใช่
บอกเลยนะอ่อนมากเลยนะคะ คุณลูกค้า อ่อนมากเลยนะ เพราะภาระล้นภาระเกินภาระเหลือ เหลือไปให้คนอื่นยังอีก3คนยังไม่หมดนะคะ นั่นเขาเรียกว่าภาระเยอะ
ค่ะ
แต่ ธนาคารนะคะให้เกียรติกฤษฎากู๊ดคาร์ให้เกียรติเซลล์มากเลย ขอแค่ลูกค้ารอโอเคเรื่องรถ เขาจะอนุมัติให้คุณโดยอัตโนมัติ
ใช
นะคะ
่
บอกถ้าฟังอยู่ฟังหน่อยนะคะ ลูกค้าหลุดแล้วหลุดจากระบบแบงค์แล้วเขาจะไม่เอาแล้ว
ใช่
นะ แต่เซลล์ก็แบบ คุณ ของคุณมันหลุดจากระบบแล้วนะ เพราะมี น้องก็ถูกฟ้อง ในระบบคือทุกอย่างจะจบเกมแล้วแต่เซลล์น้องอ้อมนะคะ สู้ให้คุณมากเลยนะ อยู่กาญจนบุรีนะคะ
ใช่
บอกเลยคุณรีบตัดสินใจเลยนะคะตอนนี้ผู้ใหญ่รออนุมัติ
จ้ะ
แต่ถ้าหมดเวลา อายุเครดิตมันอยู่ได้ไม่นาน
ใช่ มันมีอายุ
นะ
มันมีระยะเวลา ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณรีบจับรีบคุณรีบตัดสินใจให้น้องอ้อมนะคะน้องอ้อมก็จะได้เคลียร์กับผู้จัดการเคลียร์กับผู้บริหารแบงก์จบ จะได้รับรถสวยๆ
แน่นอนค่ะ
พี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะ บางคนซีเรียสเรื่องเบาะ
ค่ะ
มีเงินมะนิดนึงนะ turn กันมะเดี๋ยวพี่ขวัญกิ้งให้เลยคุณจะเอาเบาะยังไง
อืม
โคตรเยอะเลยค่ะ คุณลูกค้า
เลือกได้เลยว่างั้น
คุณจะเอาเบาะ VIP เบาะกำมะหยี่เบาะแบบแอตติมาเบาะแบบเอาผาดเบาะแบบไหน กิ้งเดียวคุณ
เลือกได้เลยเนาะ
เลอะมาก เยอะมากค่ะ
ค่ะ
ไปต่ออันนี้ฝากถึงลูกค้าที่อยู่กาญจนบุรี
ต่อ <laughs>
นะคะ
มาด้านนี้นะคะ
มาเลยค่ะ มาต่อเลยค่ะน้องอ้อม อันนี้ต้องเรื่องใหม่เลย
ขออนุญาตปีนนะคะ
ปีนเลยค่ะแล้ว
อย่าเพิ่งซูมมาทางนี้ค่ะ ไปทางพี่ขวัญก็ขึ้นกันเลย
ทำไมคะไม่ให้ดูตูด
<laughs>
อ่ะขอดูเลขใหม่ขอดูเลขใหม่
ได้เลย เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องกันก่อนเลย
เท่าไหร่คะ
91,000 91,000
โอ้ไม่น้อยนะคะ
กว่าค่ะ เลขไมล์ ใช่แล้วก็เนี่ย เครื่องยนต์อะไรสตาร์ทให้ลูกค้าดูหมดแล้วนะคะ เครื่องเสียงอะไรพวกนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะจ๊ะ สามารถใช้งานได้เกียร์ออโต้เนาะ Ventury คันนี้ค่ะ เบาะของเขานี่บอกได้เลยแจ่มๆเลยค่ะ วาวๆเลยนะจ๊ะ นี่ผู้หญิงก็ขับได้ อ้อมก็ขับได้ งั้นไปแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> ขับได้
คันนี้ใครขับก็สบายนะคะ สบายกว่าโฟล์คาราเวลนะ เพราะว่าสรีระของการนั่งเนี่ยมันจะนั่งแตกต่างนะคะ
อ่าฮะ
โฟล์คเนี่ยล้านกว่า2ล้านนะ แต่คนขับจะเหนื่อย แต่รุ่นนี้แบบชิลๆในเอนนอนได้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้เครื่องเสียงสุดยอดมาก
นี่ ข้อดีของ Toyota Ventury นะคะ ของคุณนะ คุณจะออกที่ไหนก็ช่างอะไรก็ช่าง ขอแค่รถไม่ชนไม่คว่ำไม่น้ำท่วมนะคะ เลขแคสซีตรงนะ มีคนตรวจสอบให้คุณคุณไว้ใจได้เลยกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ต้องห่วง ตรวจแล้วตรวจอีก มุดแล้วมุดอีกนะคะ เช็คแล้วเช็คอีกนะคะ เพราะเราซื้อชื่อเสียงเราสร้างมานานแล้วฉะนั้นเราจะไม่ล้มนะคะ เราจะไม่ล้มในเรื่องที่แบบไม่ดีแน่นอน เราพยายามทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดนะน้องอ้อมเป็นไงแอร์เย็นไหม
โอ้โห จะพูดอยู่เลยว่าหนาวแล้วค่ะ เพิ่งจะเปิดเนี่ยพี่ขวัญโคตรเย็นเลยแอร์เนาะ
หนาวแล้วนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ
หนาวแล้ว
ซื้อรถมือสองต้องเรื่องนี้มาก่อนเลย
เออ แอร์เย็นเพลงเพราะ
แอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างแน่นจบก่อนเลยนะคะ
<laughs>
เพราะเรื่องอื่นเนี่ยมันจะมาอารมณ์ตามมาทีหลัง เวลาขึ้นไปคุณเช็คอะไร พี่ขวัญไม่เชื่อว่าไม่เช็คแอร์ ขึ้นปุ๊บเช็คอะไร แอร์ค่ะ
ใช่
แอร์เย็นไหมเลย อันดับแรกคนเราทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยแอร์สำคัญเพราะอากาศเมืองไทยมันร้อนเนาะน้องอ้อม
มากค่ะเย็นมาก
มีคนมาปิดทางเราอีกแล้วนะคะอ่ะน้องอ้อมมาลงมาลงมา
โอเคค่ะ ดับเครื่องยนต์ไปเลยเนาะโอเคจะได้เงียบๆนะ
กลับเลย
โอเคจ้า
เอาฝากไว้ด้วยค่ะ Toyota Ventury ปี 2019 นะคะ
19
คุณสามารถตัดสินใจกลางอากาศคันนี้ได้เลย 899,000 บาทนะคะ จองอยู่ที่ไหนอยากให้ส่งจังหวัดอะไร เรานะคะบอกเราถูกกว่าที่อื่นกว่า 20,000 อยู่แล้ว เพราะที่อื่นนะเก็บค่าส่งคุณ
ค่ะ
20,000 คุณเช็คได้เลย แต่พี่ขวัญเก็บแค่ 2,000 บาทเติมน้ำมันให้คุณเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้ว
นะ มาต่อมาต่อ นะคะ คันนี้นะ คันนี้นะคะ Toyota Ventury นะคะ รหัส 171 แล้วกัน รหัส
171
171 เพราะเมื่อวานเราบอก
ใช่
183 มีคนโทรมาแล้ว ตอนนี้รหัส 171 โทรมาได้เลยค่ะนะคะ
ค่ะ
171 เท่านั้นค่ะนะคะ 171 899 เอาไปครอบครองได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99
จุดเจ็ด อ๋อ2.99โอ้พิเศษมากเลยเนาะ
อ๋อพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ท่านใดที่อยากได้รีบรีบรีบเลยนะคะ บัตรน้ำมันยังรอคุณอยู่
ค่ะ
2,000 บาท
ใช่แล้ว
เนาะ อ่ะน้องอ้อมฝากเบอร์หน่อย
ค่ะ โทรหาอ้อมได้ที่ 086-865-6996 ได้เลยจ้ะ
ค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครโอนจองนะคะ พี่ขวัญเดี๋ยวพี่ขวัญมีพิเศษรางวัลให้เนาะกับน้องอ้อมเนาะเดี๋ยวดูว่าคุณอยากได้อะไรแถมอะไรอุ๊บอิบกันเราดีกว่า
ค่ะ
คุณโทรมากิ้งกลางได้เลยนะคะ พี่ขวัญ 0863159977 รหัส
ค่ะ
171 899,000 บาท
9,000 บาท
Toyota Ventury เครื่องดีเซล เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ รีบโทรมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ